ฟีฟ่าเปรมอนันต์ ที่จริงชื่อฟรีครับ เอาจริง ๆ เลยที่บ้านเรียกฟรีฟรีแต่ว่าเข้ามาเริ่ม cast งานเริ่มทำงานอะไรอย่างงี้ก็มีพี่คนหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะฟรีไปหมดนะ ก็เลยฟีฟ่าก็เลยติดมาครับ ทุกคนก็จะรู้จักฟีฟ่าฟีฟ่าอะไรอย่างเงี้ยครับเอาจริงๆก็เป็นคนแบบกวนครับพี่แบบวอนนะครับพี่ทำท่าทางหรือว่าแบบ อะไรอย่างงี้เหมือนวอนนะพี่ บ้านเกิดผมนะครับเป็นคนค้อนครับพี่ค้อนแกนครับพี่ค้อนแกนเป็นคนขอนแก่นนะครับพี่พ่อแม่ก็ขอนแก่นนะครับเป็นเด็กขอนแก่นตั้งแต่เกิดเลยครับย้อนไปตอนเด็กๆนะครับที่ครอบครัวนะครับก็มีพี่น้อง2คนนะครับผมเป็นคนเล็กมีพี่สาวคนโตครับชื่อป่าน ครอบครัวมีอยู่4คนครับแต่ตอนนี้ก็มีเพิ่มมาเป็นมีป้าแล้วก็ลูกป้า พื้นฐานครอบครัวผมก็จะเป็นครอบครัวที่ตลกครับเฮฮาครับพูดแต่เรื่องแบบตลกตลกสมัยเรียนนะครับก็ผมจะเป็นคนย้ายโรงเรียนบ่อยพี่วีรกรรมนี่ก็คือแสบๆอะครับตามเด็กธรรมดาทั่วไปครับเด็กผู้ชายบ้านนอกนะพี่จบจากโรงเรียนขอนแก่นวิเทศศึกษาครับแต่ว่าตอนม.ต้นเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนน่าจะเป็นคนที่เอาจริง ๆ ก็มีมุมเครียดก็มีพี่แต่ว่าก็จะเครียดไม่นานมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็จะมีความตั้งใจลึกๆดูภายนอกเนี่ยเหมือนจะไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยครับแต่ข้างในเนี่ยบางทีแบบตั้งใจมาก อย่างตอนนี้ข้างในผมตื่นเต้นมากเลยครับ ที่ผมคิดว่าเสน่ห์ของตัวผมคืออะไรนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นความแบบกวนๆครับ ความขี้เล่นอะไรเงี้ยครับ ความแบบตลกเฮฮาอะไรเงี้ยครับ คติในการใช้ชีวิตที่จริงบางช่วงก็จะเอาคตินี้ บางช่วงก็จะเอาคตินี้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาสักพักใหญ่ ๆ แล้ว ก็จะเป็นคติว่ารู้บุญคุณครับ แล้วก็ไม่ลืมแบบบ้าน ไม่ลืมที่มาอะไรเงี้ยครับ ปกติเวลาว่างนะครับ ผมก็ชอบเล่นเกมครับ ชอบไปหาเพื่อนอยู่แบบเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ ช่วงหลังๆมานี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องดูแลร่างกายเราด้วยมั้งครับแบบหุ่นอะไรเงี้ยครับ ก็จะไปทางกีฬาครับ แล้วก็กลายเป็นติดใจไปเลยครับ ก็ถ้าเกิดว่างๆก็จะเล่นอะไรดีอะไรเงี้ยครับ ชอบแต่งตัวสไตล์หยิบอะไรได้ก็ใส่อันนั้นแหละครับ ข้างบนอาจจะเป็น casual พี่ ข้างล่างเนี่ยเป็นสปอร์ต รองเท้าเนี่ยเป็นทะเลอะไรเงี้ยครับพี่ ก็จะงงๆนิดหนึ่งครับพี่ ที่จริงผมมีแมว 2 ตัวครับที่เอามาเลี้ยงเองเลยนะครับ ชื่อยูโรกับชื่อซูป้าครับที่ชอบนะครับ ก็เพราะว่ามันรู้เรื่องอะครับ ผมว่ามันดูคิดอะไรดีครับแมวผมก็จะนั่งจ้องหน้ามันแบบ เฮ้ยมันคิดอะไรอยู่ มันดูมีอะไรอะพี่ มันดูมีอะไร ชอบทำนะพี่แต่ผมไม่ชอบล้างอะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำครับ แต่ว่าที่ชอบทำเนี่ยผัดกะเพราครับง่ายดีครับพี่ แล้วก็เป็นเมนูที่ คลีนดูดีเจภูมิเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแบบอ๋อมันทำง่ายแค่ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ใส่เนื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บปรุงอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนมากซื้อเขากินก็อร่อยกว่าครับตอนนี้อยากไปซาอุครับอยากไปเพราะว่าผมเป็นศาสนาอิสลามครับเป็นมุสลิมครับก็อยากไปทำฮัจญ์สักครั้งในชีวิตครับอยากพาพ่อแม่ไปพี่สาวไปที่บ้านไปผมเป็นแฟนหงส์นะครับโอ้โหของแท้เลยครับพี่ตัวยงครับพี่ที่ชอบนะครับเพราะพ่อเนี่ยพาดูบอลตั้งแต่เด็กครับทีมแรกที่ผมดูเนี่ยผมจำได้เลยแล้วแบบเห็นเจอหลาร์ดแบบโอ้โหโคตรเท่เลยอะแบบเท่มากแล้วผมก็ชอบลิเวอร์พูลมา ที่จริงชอบเตะบอลครับเตะบอลเนี่ยแต่ช่วงผมไม่ได้เตะมาหลายปีแล้วครับแต่ว่าตอนเนี้ยมาชอบกีฬาสนุกครับพี่ที่ชอบเนี่ยเพราะว่าแบบตอนแรกเพื่อนไปแทงอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยไหนไปลองหน่อยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับพอแทงเข้าสัก 2-3 ลูกว่าเอาแล้วก็สนุกดีนี่นาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยิ่งไปดูคลิปลอนนี่ดูจัดทรัมป์โอ้โหผมชอบเลยครับทีนี้เพราะว่ามันได้สมาธิด้วยครับพี่เอาจริงมันก็ไม่ใช่ความสามารถพิเศษนะพี่คนก็เล่นได้เยอะอะไรเงี้ยครับที่เล่นเนี่ยก็เห็นเขาเล่นแล้วเท่ครับผมก็เลยอยากเล่นครับที่จริงก็เขียนไปก่อนอะไรเงี้ยครับความสามารถพิเศษแต่ที่จริงตอนเด็กๆเนี่ยผมเล่นมายากลก็จะเอามาแบบเวลาไปแคสนู่นนี่นั่นก็จะแบบว่าเอ้ยผมเล่นมายากลได้นะแล้วไหนอ่ะเล่นเนี่ยบอกผมไม่ได้เอามามีช่อง YouTube ของผมนะครับก็ฟีฟ่าเปรมอนันต์นะครับเป็น YouTube ที่ตัดเองถ่ายเองทุกอย่างคอนเทนต์นี่คือถ้าผมคิดแล้วพรุ่งนี้จะถ่ายเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ถ่ายแล้วครับต้องแบบคิดปุ๊บเอ้ยทำเลย <laughs> ถึงจะได้ลงนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็จะพยายามลงนะครับถ้าลงตอนไหนก็เห็นตอนนั้นแหละครับ <laughs> จะบอกยังไงนะมันไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยครับ จุดเริ่มต้นของธุรกิจผมนะครับหลัก 15 โอโซนคาเฟ่นะครับที่จังหวัดอุดรนะครับก็คือเป็นบ้านด้วยครับแล้วก็พ่อแม่เนี่ยก็เขาเริ่มแก่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ถ้ามาอยู่บ้านเนี่ยก็อยากให้แบบมีร้านกาแฟอย่างน้อยก็มีคนมาอะไรเงี้ยครับบ้านจะได้ไม่เหงาแล้วก็เขาจะได้มีอะไรทำแบบออกมาคุยกับลูกค้าได้หรือว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่สาวก็ชอบคาเฟ่ด้วยครับถ้าผมกลับไปผมก็ไปช่วยเสิร์ฟครับแต่ส่วนมากก็จะไปเป็นภาระมากกว่าพี่ไปถึงผมก็จะคิดแบบเอ้ยอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะเอ้ยมันต้องมีต้นไม้หน่อยอะไรเงี้ยสีตรงนี้ต้องเป็นดอกไม้เยอะๆอะไรเงี้ยหางานให้พ่ออะไรเงี้ยครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ช่วยเขาด้วยครับก็ไปเสิร์ฟไปแบบเล่นกับเด็กน้อยอะไรเงี้ยครับเด็กน้อยแถวบ้านอะไรเงี้ยครับพี่เขาก็จะมาเล่นมาอะไรอยู่ที่ร้านก็จะแบบเล่นๆไปแบบเสิร์ฟทำนู่นทำนี่ทำอะไรได้ก็ทำอะไรเงี้ยครับแต่ที่จะมีอีกอันนึงก็จะมีแจ่วบองครับก็คือที่บ้านเนี่ยทำกินแล้วแบบอร่อยอะไรเงี้ยครับจะรู้ครับว่ามันกินได้กับอะไรหลายอย่างครับพี่แบบกินกับอะไรก็ได้ครับแบบกับข้าวอย่างเงี้ยเพราะผมกิน กับอาหารคลีนผมเอามาใส่กับอาหารคลีนก็กินง่ายขึ้นนะอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ไม่อ้วนครับแล้วก็เก็บได้นานแล้วก็อร่อยครับแจ่วบองนะครับกับ ร้านอาหารที่อุดรนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเปิดแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีร้านไก่บีบีโภคภัณฑ์นะครับธุรกิจของที่บ้านนะครับยังไงก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับถ้าอยากอุดหนุนผมเนี่ยก็หลัก15โอโซนนะครับมีแจ่วบองขายนะครับลองชิมกันดูนะครับ จุดเริ่มต้นในการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับก็ผมเคยประกวด Smart Boy ปี 2014 ครับที่ช่อง7เนี่ยแหละครับแล้วก็กลับบ้านไปก่อนนะครับแล้วก็เคยได้มา cast ซีรีส์ม.5 ม.6 นะครับเล่นซีรีส์มาเรื่อยๆครับแล้วก็ได้มา cast เข้าช่อง7จนมาจนปัจจุบันนี้ครับก็เข้าช่อง7มาประมาณสัก2ปีนิดๆผลงานชิ้นแรกกับช่อง 7 HD นะครับก็เป็นเรื่องเจาะเวลาหาผู้ใหญ่ครับเป็นซิทคอมตอนเช้าครับ9โมงเช้าครับรู้สึกว่าเป็นซิทคอมที่แบบว่าไม่เคยเห็นมาก่อนครับแบบเป็นซิทคอมที่ใส่ชุดไทยย้อนยุคทะลุมิติอะไรเงี้ยครับสนุกครับแล้วก็ชอบครับจากวันแรกจนถึงวันนี้อะไรทำให้ผมรักในการแสดงครับก็เอาจริงๆวันแรกเนี่ยผมเข้ามาเล่นก็คือไม่มีความมั่นใจเลยครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าแบบมีขนาดนั้นนะครับก็พยายามครับกำลังแบบสนุกครับก็เรื่อยๆครับจากตอนแรกก็แบบโหยอายมากแต่ว่าต้องแบบ ถีบตัวเองขึ้นมาตลอดอะไรเงี้ยครับชอบบทบาทไหนที่เคยเล่นที่ผ่านมาเนี่ยผมชอบบทจอมภพที่สุดครับเจ้าสาวจำเลยครับเพราะว่าบทจอมภพเนี่ยก็จะเป็น character เขาก็จะละเอียดนะครับมีความกวนมีความแบบว่าเป็นผู้ใหญ่แข็งแรงดูแลไร่นะครับจัดการงานทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องไปศึกษาดูพี่ต่อก็จะให้ดูไร่องุ่นด้วยวิธีการทำไร่องุ่นว่าพันธุ์นี้ทำยังไงพันธุ์นี้ทำกับไวน์พันธุ์นี้เอาไว้แบบทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีทำการบ้านเรื่องไร่องุ่นด้วยแล้วก็เรื่องสมาธิก็หลักๆด้วยครับเพราะว่าเข้ากับพี่อีทโปงลางพี่นาย comedy พี่เก่ง comedy โอ้โหเขาก็จะใส่มุกกันเต็มที่อะครับผมก็ยืนแบบต้องยืนนิ่งต้องแบบต้องดุใส่เขาอะไรเงี้ยแล้วผมเส้นตื้นด้วยครับ อยากเล่นเป็นแบบคนดีนะแต่ว่าก็ร้ายๆหน่อยอะไรเงี้ยครับร้ายๆกวนๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบไม่ใช่แบบร้ายแบบเฮ้ย ร้ายไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพื่อนสนิทในวงการที่จริงก็มีเยอะครับตอนเล่นซีรีส์ก็มีสนิทกับน้องสนิทกับพี่ๆอะไรเงี้ยก็มีครับก็ยังสนิทกันอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่เจอกันบ่อยเนี่ยก็คือจะเป็นพี่พอ พี่โต๊ดหรือว่าพี่บอมหลายๆคนครับไอดอลนักแสดงในใจของผมนะครับก็ชอบพี่เวียชอบพี่ไมค์ครับเพราะว่ามาจากบ้านเดียวกันครับคนขอนแก่นคือกันครับไอเวียเนี่ยผมก็มักครับไอเวียแกก็จะลุยๆหน่อยแบบสบายๆหน่อยชิวๆอะไรเงี้ยครับเป้าหมายในการทำงานในวงการบันเทิงนะครับในการแสดงเนี่ยก็ผมอยากเล่นให้เก่งๆเหมือนพี่ๆที่เขาแบบร้องไห้ได้เลยรู้สึกเป็นตัวนั้นจริงๆแล้วก็แบบเล่นฉากไหนเนี่ยก็แบบปุ๊บอารมณ์มากลายเป็นตัวนั้นกลายเป็นคนละคนเลยครับก็ยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามผลงานของผมได้นะครับทางช่อง 7HD ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางใน Social Media ของ Ch7HD ส่วนทาง YouTube เนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ